ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ ก็จะดูแบบนี้เลย เนี่ย ก็ลากเบาๆก็หัวเลยนะครับสำหรับไฟตัวนี้ นะ ก็ ก็สำหรับอยากได้นะครับ ก็ description แล้วก็ปักหมุดใต้คอมเมนต์นั่นเลยแหละ ก็ใครอยากได้เนอะ ผมก็จะปักหมุดไว้ให้นะครับผม จะพยายามปักหมุดให้ได้นะครับผม เพราะพรุ่งนี้ เอ้ย วันนี้ผมก็จะเข้าค่ายด้วยเนอะ ถ้าเสียงเพลงเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมมีปักหมุดด้วยเนอะ ก็จะปักหมุดให้ พยายามปักหมุดให้นะ เพราะว่าผมต้องเข้าค่าย เอ ไอ ด้วยนะครับผม เก็บพอร์ตนะครับ ก็เก็บกิตติบัตรอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะแข่งอะไรเยอะเลย อาจจะไม่ได้ลงคลิปที่ขี่ทุกวันเหมือนเดิมแล้วนะ เนี่ยก็จะดูแบบนี้เลย นะ วันหนึ่งนะ เมาส์หลอนละ เมาส์หลอนแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองยิงตรงนี้บ้างดิ เดี๋ยวน้อยใจ เดี๋ยวน้อยใจกันอีก เออ ตรงนี้ น่ะมันจะดูดแบบไกลๆก็ดูดให้เลยนะครับผม ตอนนี้เลย แปะ ฉันไม่รู้ว่า นี่ความรักของเรา นึกมีเพียงวันก่อน ก็จะดูดแบบนี้เลยแหละ ก็ถือว่าแจ่มแมวจะแรมแจ่มแจ่มนะครับ นั่นดูดูผมกดยิง ยิงมั่วซั่วยังหัว ดูดิดูผมยิงมั่วซั่วมั่วซั่วตัวเหลี่ยงเลยอ่ะ ดูดูผมยิงเดี๋ย ก็ยังหัวได้ครับ แต่แต่แต่ชักจะไม่หัวละ ไอไอที่เมื่อกี้มันไม่แบบไม่เห็นว่าเหลืองไม่เห็นว่า แดง มันไม่ได้ว่าวนะ แม่งกดไม่ยิง โอ้ยปวดตาเว้ย กูเป็นคนดูกูกดปิดทิ้งแล้ว ยิงอะไรมั่วซั่วตัวเหล่งจัด โหก็ดูแบงค์ล็อกดิทุกคน ใครจะไม่อยากได้วะ ให้ราขายห้าบาทพอนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกำลังทุนนะครับผม คนซื้อห้าบาทสักห้าหมื่นคนผมก็ได้สองแสนห้าละ อันอันนี้กูติงตองละ ใครจะมาซื้อสองแสนคน แป้ง โป้ง ป้าง นี่ครับก็เป็นข้อเสียนะครับสำหรับ เมาส์แพงๆนะครับ ที่ไม่ค่อยมีเวลา <laughs> ที่ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันก็จะแบบนี้ครับ ติงต้องอะทุกคน อืม กูยอมรับ กูขอโทษ กูขอโทษ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้เนอะ ก็ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ฉันไม่วูวาม เอ้ยไม่ใช่ ก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ เพื่อจะได้เข้ามาดูก่อนเป็นคนคนแรกนะครับ ก็ไม่ต้องมาแย่งเป็นแรกกูนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆชายๆทุกคนเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เนอะ